นึกก่อน มาจากไหนวะ ผู้เหนื่อยจังลิเลียอยากนอนแล้ว เธอเดี๋ยวนี้ลิเลียห้ามนอนตอนนี้นะตั้งใจซ้อมก็ไม่มีทางเป็นไอดอลได้แง่เธอเข้มงวดกับสองคนนี้มากไปหรือเปล่าดรเฮลล่า อาจารย์ต้องเข้มงวดกับสิถึงจะได้ดี หันไปมองลิเลียและโรซาเลียกำลังนอนแผ่อยู่บนพื้นห่างไม่ไกลและถอนหายใจ เธอเลื่อนนิ้วปุ่มกดน้ำแร่ตู้ขายอัตโนมัติไปที่ปุ่มนมเชอรี่ และตันยังมีโอกาสยืมเวทีก็ไม่ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเด็กสองคนนี้ พูดถึงเวทีเมื่อกี้ฉันเพิ่งเช่าชุดสำหรับการแสดงให้เธอผ่านระบบเช่าสินค้าของที่นี่ดีใจไหมดรเฮล่า แต่จะบอกว่าดีใจน่าจะบอกว่ากังวลมากกว่าอย่าหัวนกนี่เธอไม่ได้แกล้งเช่าชุดแปลกๆมาเพื่อแกล้งฉันหรอกนะ ถึงแม้ทำแบบนั้นจะมีความสุขอย่างนึงแต่คราวนี้รับประกันว่าไม่ได้แกล้งเธอ ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสำหรับคนที่ไม่เคยแกล้งฉันมาของคนที่เคยแกล้งฉันมานับครั้งไม่ถ้วน นมเชอรี่และนมบลูเบอรี่ถูกกลิ้งมาจากช่องรับสินค้าจากเครื่องขายตู้อัตโนมัติเตลล่าหยิบเครื่องดื่มแล้วหันกลับไปเพราะว่าเห็นว่าโรซาเลียลิเลียมายืนข้างหลังแล้วพวกเธอจ้องนมขวดนมด้วยความตื่นเต้น พวกเราได้ยินแล้วคุณยี่ข้า ดรไอน์สไตน์ขอบคุณนะที่ช่วยซื้อนมให้พวกเรา พอดื่มนมขวดนี้หมดแล้วจะได้ขึ้นเวลาแสดงพอดีพวกเธอพร้อมหรือยังกึกกึกกึก กึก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  ค่อยๆดื่มสิเดี๋ยวก็สำลักหรอกผู้พอดื่มหมดแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ ไปกันเถอะคุณที่ข้าดรไอน์สไตน์พวกเราพร้อมแล้ว ในที่สุดก็มาทั้งสี่เจ้าพวกมนุษย์เด็กๆปากของเธอยังเลอะนมอยู่เลยมานี่ฉันเช็ดให้ขอบคุณนะซากุระ ว่าแต่วันนี้วันสุดท้ายของการคัดตัวไอดอลนี่ทำไมถึงไม่เห็นมีกรรมการล่ะพูดอะไรของคุณน่ะกรรมการนั่งอยู่เวทีของกรรมการแล้วนั่นไง ดูสิกรรมการกำลังโบกมือให้คุณอยู่นะ สวัสดีพวกเราเจอกันอีกแล้วนะ อ้าวเดือนแล้ว กระซิบยังหูนกแม่คนนี้ใช่คนที่ปรากฏตัวออกมาได้แค่ไม่กี่นาที ใช่ดรเฮล่าทำไมมีปัญหาอะไรไงในฐานะอดีต ซี อี โอ ของ สวนสนุกใต้ทะเลฉันคิดว่าคุณมีสมบัติที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้นะอดีต ซี อี โอ หมายว่าเธอรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อืมแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาให้มาสนใจเรื่องหลุมหยิมพวกนั้นเวลาไม่ค่อยไม่ค่อยท่าพวกเข้าเริ่มแข่งขันทุกคนทุกคนอยากใครอยากแสดงเป็นคนแรก แง่แล้วพวกเราก็คือต้องขึ้นแสดงเป็นคิวแรก ใช่เพราะก็คือไม่เคยกลัวอยู่แล้ว อืมถ้าทางมั่นใจเองงั้นให้พวกเจ้าขึ้นเวทีก่อนแล้วกัน แสงไฟมืดสลัวลงการแสดงแสงสปอตไลท์ลงมาที่ดรเฮล่าพี่น้องอรัญญา อย่าลืมว่าต้องบอกรหัสก่อน จะถึงรับชุดที่เช่ามาได้นะรหัสคือ ต้องตะโกนออกมาดังๆนะเฮล่า ร่างเทเลเทลิจงแปลงร่าง <laughs> จะได้เคยที่คุณเช่าได้รับการยืนยันเริ่มการฉายภาพ ไอ้โหน้องที่เธอไปเช่าชุดมาจากร้านไหนกันแน่เนี่ย เป็นซีรีส์เดียวกับสาวน้อยเวทมนต์เหรอ หวังว่าการแสดง พวกเจ้าจะคู่ควรคู่ควรแก่การดูนะ สู้ๆนะเด็กๆ แล้วก็เกอขึ้นเวที คอยดูแลของเราให้ดีเถอะ อ่า